นี่จะเป็นเส้นทางความรักของใครบางคนที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ คุณกับหวานใจไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนคุย เป็นคนรัก เป็นแฟนของคุณ เป็นสามีหรือภรรยา เขากำลังรู้สึกอย่างไร และจะมีเหตุการณ์สำคัญใดเกิดขึ้นในห้วงเวลาแห่งความรักของคุณค่ะ วันนี้แม่หมอมีไพ่ด้วยกันทั้งหมด 2 กอง ให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้นะคะ นี่คือพลังงานของไพ่กองที่ 1 และนี่คือพลังงานของไพ่กองที่ 2 ค่ะ ให้คุณลูกดวงเลือกกองหน้าไพ่ที่มองว่าใช่ที่สุดสำหรับตัวเอง จากนั้นเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ สิ่งใดที่คุณลูกดวงจำเป็นจะต้องรู้ ขอให้ได้รู้ สิ่งใดที่จำเป็นจะต้องเห็น ขอให้ได้เห็น ขอให้คำทำนายนี้แม่นยำเปรียบเสมือนคุณลูกดวงหยิบไพ่เองทุกประการเทอญ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่ 1 ค่ะ เรามาดูนะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 พลังงานใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เส้นทางความรักกำลังจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม นะคะ เขาจะทำอย่างไรความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง จะแฮปปี้ไหม จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ Ace of Wands การเริ่มต้นใหม่ๆ จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับในความสัมพันธ์นี้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังบางท่านอาจจะมีการตกลงปรงใจพูดคุย เกี่ยวกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นจริงเป็นจังนะคะ เริ่มต้นที่เราจะวางแผนในการไปต่อในความสัมพันธ์นี้ หรือทำให้ความสัมพันธ์เกิดการเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นกว่าเดิมนะ บางคนที่อาจจะงอนโกรธน้อยใจจะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะและบางท่านที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะคะแม่หมอรู้สึกว่าคุณกับคนรักจะมีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่างเป็นชิ้นเป็นอันเป็นธุรกิจเป็นกิจการ หรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นกิจจลักษณะเกิดขึ้นค่ะ นะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะมีไอเดียเนาะอยากเปิดร้านขายของร่วมกันอยากทำธุรกิจร่วมกัน หรืออยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ให้มัน Official มากขึ้นนะคะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ King of Wands ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีแนวโน้มที่คุณกับเขามันจะมีความกระตือรือร้นจะมีความกระเตื้องในอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนะคะบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่คุณกับคนรักได้มีโอกาสที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นความรู้สึกที่มั่นคงจริงจังนะคะมันดูกระตือรือร้นนะคะมันแลดูพยายามมากขึ้นกว่าเดิมนะคะและ The Wheel of Fortune เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นบางคนอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องราวของการเดินทางนะคะบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดบางท่านอาจจะมีการเดินทางนะคะไปยังต่างพื้นที่ต่างประเทศเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีคุยกันในโลกราวของออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมค่ะแต่ที่แน่ๆความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความจริงจังในอะไรบางอย่างที่มันมองเห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนรักของคุณมีความจริงจังมากขึ้น บางคนอยู่ไกลกันอาจจะมีโอกาสเดินทางจรมาเจอกัน หรืออาจจะไปเจอกันคนละครึ่งทางก็เป็นไปได้ค่ะ บางคนอาจจะมีโอกาสนะคะที่ได้รีโนเวทนะคะร้าน นะเราอาจจะไปเซ้งร้านอะไรบางอย่างเพื่อลุกขึ้นมาทำเป็นธุรกิจเป็นกิจการเป็นอะไรบางอย่างของเรามากขึ้น คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม บางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลร่วมกัน The Emperor นะคะ ว้าว และดูจริงจังมากเลยอะ The Magician และ Two of Cups นี่เป็นพลังงานของเนื้อคู่นะคะ นี่เป็นพลังงานของความเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่อะค่ะคุณลูกดวง รู้สึกชัดมากเลยนะคะ คุณกับคนคนนี้จะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ขยับไปสู่การจริงจังในอีกมิติหนึ่งมากขึ้นนะคะ The Magician คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มในการปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างสูง เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เรียนรู้สู่ความจริงจังในความรักจริงๆสักทีนะคะ บางคนอาจจะมีการตกลงปรงใจจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือเราต้องปรับปรุงตัว สิ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเช่นกัน คนรักของคุณจะพยายามเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ จะมีความบอสซี่ เป็นเจ้านงเจ้านายนิดนึงเนาะ หรือเขาจะพยายามควบคุมคุณ หรือจะพยายามเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนของคุณอาจจะไม่พูดเยอะ แต่ว่ามีความขึงขัง มีความจริงจัง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์และ Two of Cups เป็นช่วงระยะเวลาของความโรแมนติกค่ะนะดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือคุณกับคนรักจะมีบรรยากาศของความหวานแหววความโรแมนติกเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาหันมามองแค่คุณ เขารักแค่คุณ และเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นพลังงานของคนที่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้และ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายรับพลังงานดีๆได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พลังงานไพ่กองที่2ค่ะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานไพ่กองที่2อยากบอกอะไรกับเส้นทางความรักของใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นคนมีคู่นะคะ มีคนคุย มีหวานใจ พลังงานตัวตนของคุณกับหวานใจกำลังจะเป็นไปในรูปแบบใด จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม พลังงานไพ่กองนี้เป็นแบบองค์รวม ดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงเลย ขอให้คุณลูกดวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณมองว่าใช่พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้เลย แต่ถ้ามองว่าไม่ใช่ก็ปัดคลิปนี้ทิ้งไปนะคะ หรือสำหรับท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวแบบละเอียดแบบเจาะลึกนะคะ คุณกับหวานใจจะเป็นยังไงอยากอัปเดตหัวใจและความรู้สึกเขา สอบถามรายละเอียดในการดูดวงมาได้เลยตามหน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ มาดูกันนะ คุณกับเขาจะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้น Six of Cups จะมีการง้อจะมีการคืนดี จะมีการปรับความเข้าใจ จะมีความโอบอ้อมอารีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเส้นทางความสัมพันธ์ ความรักของคนที่เปิดมาเจอไพ่กองที่2คุณเป็นพลังงานของความรักต่างวัย คุณกับคนรักมีความต่างกันในอะไรบางอย่างอาจจะเป็นนิสัยใจคอ ทัศนคติความคิดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอุดมการณ์รวมไปถึงอาจจะมีมุมมองคนความรักคนละมุมมองเนาะบางท่านอาจจะเป็นความรักที่เรากับเขาอายุไม่เท่ากัน เขาอาจจะแก่กว่าคุณหรือเด็กกว่าคุณก็ได้ ในขณะเดียวกันคุณลูกดวงอาจจะแก่กว่าเขาหรือเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ แม่หมอมองเห็นถึงการประนีประนอม การมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน Six of Swords ความรักครั้งนี้คุณกับหวานใจคนใดคนหนึ่งอาจจะเคยเจอกับความรักที่ผิดหวังและเสียใจมาแล้วนั่นเองนะคะนะบางคนอาจจะเคยเจอความรักที่ผิดหวังซ้ำซากเสียอกเสียใจนะคะแม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นช่วงของการไปต่อข้างหน้านะคะ แม้ว่ามันอาจจะยังเป็น energy พลังงานของความไม่แน่นอนอะไรบางอย่าง แต่รู้สึกได้เลยว่าพลังงานของคุณกับเขา มันจะไปต่อข้างหน้าด้วยกันนะเขาอาจจะทำให้คุณลืมเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบางอย่างในอดีตทิ้งความทุกข์ใจเอาไว้ข้างหลังและเดินหน้าไปต่อด้วยกัน หรือคุณทั้งคู่อาจจะมีโอกาสได้เดินทาง บางคู่อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานด้วยกัน ไปออกอีเวนต์ด้วยกันนะคะหรือไปทำบุญด้วยกัน หรือใช้เวลาอยู่ร่วมกัน Queen of Swords และ King of Wands นะคะ คุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่ตรงๆนะคะ ชัดเจน คิดยังไงพูดอย่างนั้น ในขณะที่คนของคุณอาจจะไม่พูดเยอะ แต่เป็นคนที่เน้นการ action เน้นการกระทำนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีไฟและทะเยอทะยาน ค่อนข้างที่จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ The Tower นะคะ ได้พลังงานของ3ถ้วย คุณสองคนอาจจะผ่านเรื่องราวของการงอนกันน้อยใจในอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาและ The Hierophant อ่ะมันมีทั้งข่าวดีและสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คู่ของคุณเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่ามันมีแนวโน้มเรื่องราวของการให้อภัยซึ่งกันและกัน แม่หมอไม่มั่นใจว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณมีการงอนกันไหมน้อยใจกันไหมหรือเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ สิ่งที่อยากระวังก็อยากให้ระวังก็คือ การที่เราพูดเยอะเกินไปหรือจู้จี้จุกจิกในบางเรื่องเกินไป หรือเราตึงเกินไป อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักมีปัญหา ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือการหันหน้ามาพูดคุยซึ่งกันและกันนะคะสำหรับในช่วงท้ายเดือนตุลาคมนี้บางคู่ต้องระวังการมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่แนะนำให้ท้าเลิกบอกเลิกแบบนี้ไม่ดีนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์อาจจะเกิดความสั่นคลอนได้ เพราะคุณก็เป็นคนไม่ยอมคน เขาก็เป็นคนมีอีโก้สูงเหมือนกัน ดังนั้นพลังงานนี้แม่หมอรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วคุณรักกันนะสิ่งที่คุณควรจะทำสำหรับในช่วงครึ่งเดือนนี้คือการหันหน้ามาเปิดใจในการพูดคุยและสื่อสาร เราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันได้ และการที่คุณกับเขามีสตินะคะ รวมไปถึงมีความใจเย็น และใช้ปัญญาในการนำทาง จะทำให้ความรักครั้งนี้เกิดความยืดหยุ่น และเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คุณกับเขาจะมีแนวโน้มอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆดังนั้นให้อภัยได้จงให้อภัย และเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกัน และความรักจะมีความสุขนะคะ นี่คือพลังงาน energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นกับคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานได้เลย หรือสำหรับท่านใดอยากเจาะลึกดวงส่วนตัวของคุณ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ แบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมง แบบโทรแนะนำจองวันพรุ่งนี้ล่วงหน้าเป็นต้นไปค่ะ ขออวยพรให้ทุกความรักดีขึ้น และมีแนวโน้มในการพัฒนานะคะ